C5 Game Shop ขายเกมคุณภาพดี ซื้อเลย ตอนนี้อยู่กับรายการ About Game อยู่กับผม DjCg CannonZ จาก AqualizeWall และพิธีกรอีก 2 คนที่จะมาสับเปลี่ยนกัน และตอนนี้กำลังจะมาสัมภาษณ์ ใครเราไปดูกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Kongyay จาก MunGamer มัน for everything ครับผม
เย้ตบมือให้รอเฮียอะไรอะตบมือ ดีมากฮะดีมาก
ครับผม แล้วก็อยู่กับพิธีกรใหม่ของรายการเรานะฮะ <laughs> เนื่องจาก
ครับ
พิธีกรคนอื่นเวลาเริ่มไม่พอแล้วไม่อีกคนหนึ่งโดนตอนนี้คือไม่ไม่อยู่ไปถังขยะเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลย
อ่า ครับผม Kongyay นั่นเองนะครับผม
<laughs> เอ้ยใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
รอเฮียอะไรตบมือดิครับ <laughs> เห็นน้องเขาเงียบๆไงเออ
เขาเป็นคนอย่างนี้แล้วโอเคครับผมมาแนะนำตัวกันแบบเป็นทางการหน่อยครับว่าชื่ออะไรชื่ออะไรมาจากรายการอะไรครับ
ครับผม ครับก็ ชื่อก้องครับชื่อ Kongyay ชื่อเล่นชื่อก้องนะครับชื่อ Kongyay ครับ นะครับมาจากรายการ MunGamer ครับ
โอเค
ชื่อเล่นก้องครับชื่อ Kongyay ครับมา
พอแล้ว
พูดเยอะเด้ออืม
มันซ้ำยังไงไม่รู้
<laughs>
เดี๋ยวคนฟังเรื่องเขาวนกลับไป
ครับผม
ฟังทันได้ไม่ต้องซ้ำ
มาจาก MunGamer ครับ ครับผม
ครับ
โอเคครับ ครับ
<laughs>
<laughs> โอเคฮะ
ครับ
จากที่การสัมภาษณ์บีมซ่าเขาวที่แล้วนะครับผมเขาบอกว่าคนเริ่ม cast เกมคนแรกคือพี่บีมของเราใช่ไหมฮะ
บีมใช่แล้ว
โอเคแล้วคนที่สองนี่ใช่พี่ Kongyay เลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ก็คือพี่เองนั่นแหละก็คือบีมเนี่ยคือตอนนั้นน่ะเขาได้รับแรงบันดาลใจจากพี่ออยใช่ไหมสมัยยังเป็นลีโอโฮบาร์ก็แบบส่งคลิป
ครับ ใช่ครับ
cast เกมให้พี่ดูแล้วก็แบบพี่ไม่ค่อยดูเว้ยช่วงนั้นน่ะแต่พอดูปุ๊บก็คือแบบเออว่ะมันเจ๋งดีนะไล่บีมมันก็ cast อยู่พี่ก็ไม่สนอะไรไงก็แบบอ๋อมัน cast ตามเขาเหรออะไรประมาณนั้นน่ะแล้วพอแบบพอเล่นเกมด้วยกันแล้วพอมันได้คือสมัยก่อนน่ะเด็กน้อยอ่ะพอเข้าสกายครั้งแรกพอคุยกันได้แล้วแบบเล่นเกมไปได้มันตื่นเต้นใช่ไหมลองนึกดิ แบบเฮ้ยเฮียกูคุยกับเพื่อนได้แล้วกูเล่นเกมได้อะไรเงี้ยเออแล้วก็เลยแบบกล้องคุยอย่างนี้แล้วนะเว้ยลอง cast เกมดูไหมมึงอ่ะอ้าวเหรอ เพราะว่าคือคลิปแรกที่ cast มันคือ Minecraft ไงแต่บีมมันถ่าย Minecraft ไม่ได้ก็เลยให้พี่ถ่ายแทน
อ๋อ
เอาถ่ายแทนปุ๊บก็เลยอัพคลิป แล้วรู้สึกแบบพอพูดแล้วมันรู้สึกชอบเออก็เลยแบบเริ่มไอ้บีมกู cast ด้วยนะก็เลยเริ่มตึ๊ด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 ไต่มาด้วยนะก็เลยตามมันมาแต่มันก็เป็นคนเริ่มอยู่ดี
ครับผม งั้นขอ
ครับผม
งั้นขอถามว่าแล้วMunGamer คนอื่นเขาตามมากันยังไงครับ
ก็เขาตามเห็นว่าคือปกติมันมีอยู่สี่คนไงอารมณ์แบบครึ่งของกลุ่มไป cast เกมมาละไอ้สองคนที่เหลือก็ประมาณว่าไอ้สองคนนั้นมันทำเหี้ยอะไรวะก็เลยแบบเออก็เลยลอง cast ดู จึ๊บ
อืม
จึ๊บจึ๊บก็คนที่มีเวลาว่างก็ cast
ไม่ว่างก็ไม่แคส
ไม่มี ก็แบบอย่างแบงค์เนี่ยเห็นมันไม่ได้ cast เกมนะแต่มันทำงานเบื้องหลังอย่างเช่นแบบวาดรูปอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็สนับสนุนรายการเต็มที่ครับผม
อ๋อผมกำลังสงสัยอย่างหนึ่งอ่ะ intro ของพวกพี่อ่ะสุดยอดมากผมชอบมากเลย
จริงเหรอ
ใครคนทำครับ
อ๋อพี่ทำเอง
อ๋อพี่ก็โอ้โ
โอ้
ก็
ห
ทำไมเหรอ
ตอนแรกนึกว่าพี่บีมทำเพราะว่าพี่เห็น พี่บีม ประมาณว่า อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ก็นึกว่าพี่บีมทำตอนแรกๆครับ
อ๋อ อ๋อตอนแรก
โอเค
บีมไม่ได้ทำหรอกตอนนั้นพี่ตัดต่อวิดีโอได้คล่องกว่าไอ้บีมก็เลยเออก็มึงลองทำ intro นะก็เลยทำทำ ทำทำพอแบบเริ่มผ่านไปมันก็เริ่มอินดี้ขึ้นเรื่อยๆอย่าง intro ล่าสุดเนี่ยคือมันทำตาม feeling จริงๆแบบไอ้เหี้ย intro 40วิคือพี่จะตัดเพลงก่อนใช่ไหมพี่ไม่สนว่าเนื้อหา intro จะเป็นอะไรเลยแค่แบบเพลงว่ะเพลงมันใช่เอาเพลงมา40วิพอทำ10วิแรกเสร็จวิที่เหลือกูเอาอะไรดีวะอ้าวไม่รู้ ก็เลยใส่ยัดมั่วๆไปเอ้ยมึงเอาชื่อรายการมาใส่
อ๋อ
10วิต่อมาไม่รู้ทำอะไรดีเอาไอ้ตัวนั้นมาบินเล่น นอแค่นั้นแหละโชว์คิดยังไงว่ากูทำ
<laughs>
intro ล่าสุดมาได้ไงวะเห็นพี่น้อยตรง background ไหมเห็นปุ๋ยทัชที่ background ไหมคือพี่แบบกูจะเอาอะไรใส่ดีวะยัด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 ไปนั่นแหละ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไรใส่ดีคือทำไปแบบตาม
ก็เลยแบบ ใช่
feeling ของตัวเอง
เออมันทำตาม feeling ของนี่ต้องขึ้นกับอารมณ์ ครับ
โอเคครับผม งั้นผมขอความเป็นมาของ ตอนพี่บีมเนี่ยเขาตั้งช anel ได้ชื่อเขามีประวัติมาแต่ว่าของพี่น่าจะเป็นเพราะชื่อเล่นอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ฮะ อะไรกล้องยากเหรอ
ครับ
กล้องยาก
ก็ชื่อ
มันเพื่อนมันเรียกตั้งนานแล้วอ่ะ
คือจริงๆพี่ชื่อกล้องใช่ไหมครับ
ใช่ชื่อกล้องแล้วก็มีคนถามจนถึงปันตอนนี้อ่ะแบบทำไมต้องมีย่าวะคือเขาอ่านเป็นเย่ใช่ไหมแล้วทำไมต้องอ่านเป็นย่าวะก็คือเพื่อนมาเรียกตั้งแต่เด็กแล้วอารมณ์แบบ ไม่พี่ก็พิมพ์ KONG แล้วก็ YY ตามหลังนี่แหละแต่ เพื่อนพี่แบบ อ่านเป็นกล้องย่าพี่ก็เลยอ่านกล้องย่าตาม ไม่มีเหตุผลอะไม่มีเหตุผลเลยนั้น
อืม ก็เลยเอามาเป็นชื่อช anel ไปด้วยเลย
ทุกอย่างมันดูไม่มีเหตุผลเลย
ใช่
<laughs> ทุกอย่างไม่มีเหตุผลเลย
ไม่มีเหตุผลจริง มันแล้วแต่ feeling จริงๆน้องลองพิมพ์ YAY ดิใช้นิ้วชี้กับนิ้วก้อยเท่นะเว้ยโคตรล็อกเลย
โอ้โห เออเออใช่ใช่
<laughs> เออ
ใช่ป่ะพิมพ์แบบมันลื่นๆอ่ะตับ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 สองนิ้ว
ครับผม
ก็เลยติด นะน้อง
โอเคครับผมคือดังนั้นคือพี่ไม่มีไอดอลใช่ไหมไอดอล
ไอดอลเหรอ
อืม
ก็ มีแค่ PewDiePie
พิวตี้
ส่วนถ
พิวดี
พาย
้าเป็นไทยก็
พายโอ้โหพ่อเลยเหมือน
พี่เออใช่ส่วนพี่เอกพี่อะไรนี้ก็ดูดูเพราะว่าเขาดัง
พอเขาดัง
แต่ว่าจริงๆก็ปกติปกติไม่ดูเกมเมอร์ไทยไม่ดูเลยจริงๆไป
อืม
ดูแต่ฝรั่ง
ดู PewDiePie เพราะว่านับวันเขาเริ่มตัด คลิปแบบเวอร์อะเริ่มตัดคลิปแบบไร้สาระขึ้นทุกวันแล้วเราก็เอาความไร้สาระเข้ามาใช้อย่างเงี้ยแบบอยากตัดก็ตัดตอนนี้เนี่ยเป็นอารมณ์แบบอ๋อกูจะตัดกูตัดตรงนี้ออกกูตัดเงี้ยแบบพูดชื่อรายการไม่จบสวัสดีครับชาวกันบึ้บตัดอย่างเงี้ยแบบใน
อ๋อ <laughs>
The Sims อะ
สำคัญไม่สำคัญไม่รู้ตัดเลยฮะ
ตัดแบบ เออตัดตัดตามอารมณ์ feeling อะไม่อยากตัดก็นอนแค่นั้นนะน้องชีวิตในแค่นี้จริง อยาก cast ก็ cast ไม่อยาก cast ก็เล่นเกมไม่อยากเล่นเกมตัดต่อไม่ตัดต่อก็นอน ไม่นอนก็ลุกไม่ลุกก็นอนแค่นั้นน่ะชีวิตไปตามอารมณ์อย่างเดียวครับ
แล้วตอนนี้พี่อยู่กับ partner อะไรฮะ partner
TGN นะผมเพราะว่าเขามาชวนก็เลยอยู่กับ TGN
อ๋อ เอาฟูสกี้ไม่ได้มาครัวไม่ได้มาชวนด้วยเหรอฮะ
ตอนนั้นก็แบบ อ้าวฟูสกีนายช้าไปนะ
เขามาชวนใช่ไหม
เปล่าเปล่า
หรือว่า
เปล่าไม่เขาไม่ชวนก็แบบตอนแรกไม่รู้จักว่า
อ๋อ
partner คืออะไรไม่รู้ด้วยซ้ำว่า cast แล้วหาตังค์ได้ เออก็เลยแบบไปดู TGN อ้าวแล้ว TGN มันจะชวนกูเข้าทำไมวะกูก็มีMunGamer ของกูทำไมต้องมี TGN ก็เลยไปพิมพ์หา TGN แล้วแบบเอาเลย เฮ้ยมันเป็นสมาคมงี้เลยวะเออก็ดูเท่ดีนะแถมมีคนชวนด้วยอารมณ์เหมือนได้โควต้าน้อง ก็เลยเข้าไปแล้วใส่ชื่อคนชวนปุ๊บมันก็ได้เข้าเลยไม่ต้องทำอะไรมาก แล้วแบบเออว่ะแม่งเขาให้ตังค์จริงก็เลยประมาณนั้นแหละ แต่ตังค์ก็ไม่แคร์น้องถ้าพี่แคร์ตังค์พี่ไม่ตัดต่อแล้วอัพเลย
โอเค อ๋อ <laughs>
เป็นไง แบบบางแนวอ่ะไม่อยากกัดนะเนี่ย
อืม แล้ว จุดเด่นของพี่ฮะ จุดเด่นที่ทำให้คนมา
เป็นอย่างพี่เหรอ
Subscribe แล้วก็กดไลค์ตึ๊ด
subscribe เพราะว่า เขาไม่เข้าใจมุก เขาไม่เข้าใจว่ามุกมุกหนึ่งสามารถคิดมาได้ยังไงก็เลย sub ไป
ๆอ๋อ แล้วข้อเสียฮะ
คือแบบ
ก็พอมุกว่ะ
ข้อเสียก็นั่นแหละ ข้อเสียว่าเออก็เพราะมุกข้อดีก็เพราะมุกข้อเสียมุก
โอบุ๊กเออ
เอ้ยข้อเสียมีมันมีไม่มากก็อย่างเช่น เอ้ยก็มีมากเดี๋ยวว่ากูจะพูดไม่มากเลยก็อย่างเช่นแบบ เสียงมั้งขี้เกียจมั้งคือถ้าไม่ขี้เกียจเนี่ยจะนั่งต่อทุกวันเลย
อืมครับผม
แต่ขี้เกียจทุกอย่างมันตามอารมณ์หมดอะอารมณ์มันแปรปรวนก็ทุกอย่างก็เลยแปรปรวนอะ
ก็คือการคือช anel พี่มันมาทุกอย่างทุกคลิปมันมาพร้อมอารมณ์หมด
อารมณ์หมดฮะ
อารมณ์หมด
เดี๋ยวนะ อันนี้พิธีกรร่วมหรือว่าช่างไฟฮะพูด
ผมมาซ่อม
<laughs> ไม่พูดเลย
เป็นช่างกล้องช่างไฟเลย
แอร์ผมมาซ่อมแอร์ ผมมาซ่อมแอร์
อ๋อมาสแปร
เออ
ตัวหลักหลุดจะได้ถามต่อเลยใช่ไหมมาฟังไว้เออแล้วแบบพอตัวหลักมาถามเฮ้ยเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรวะอ๋อตัวรองจะได้พูดคืนได้ใช่ไหมอ๋อเข้าใจ
<laughs> อ๋อโอเค
โอเคครับงั้นเตะตัวหลักออกเลยฮะทดสอบทดสอบ
ครับผม
ครับ
มา ถามต่อไปฮะ caster คืออะไรในสายตาพี่ครับ
ก็ คน caster คือ อะไรวะ ก็คือคนที่ ทำอะไรแบบเนี้ยแต่อยากมีชื่อเรียก ครับแค่นั้นจริง
อยากแค่อยากมีชื่อเรียกแบบอยากดังหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อยากดังแค่อยากมีชื่อเรียกเหมือนแบบสมมุติ อ่า สมมุติถ้าแบบน้องเป็นคนเก็บขยะอะเขายังมีชื่อเรียกเลยว่าเป็นคนเก็บขยะใช่ไหมเป็นภารโรงนี่ไงใช่ป่ะเออถ้าน้องเป็นคนทิ้งขยะน้องน้องรู้ไหมว่าน้องชื่ออะไรอะ
คนทิ้งขยะเหรอ
อืมสารเลวใช่ไหม ก็แบบ
<laughs>
โอ้โห
ก็อยากมีชื่อเรียกไง ก็แบบคนเราอยากมีชื่อเรียกก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ <coughs> ก็เลยเป็น caster อะไรอย่างงี้เพราะว่ามันเป็นคำที่อยู่กับชาวไทยมายาวนานใช่ป่ะ
เนี่ยแค่
ก็แบบพอแบบ caster มาอยู่ด้วยกันมันก็เหมือนแบบกลายเป็นสมาคมอะไรเงี้ยแต่พี่ไม่ค่อยชอบเขาว่า caster อะไรมันดูเป็นสมาคมเกินไปอ่ะเพราะไม่ค่อยชอบสุงสิงกับอะไรอ่ะคือ caster มันแบบมันเป็นคำที่พิลึกมากอ่ะ คือแบบ คือน้องก็รู้ใช่ไหมว่าคำว่า cast มันก็ไม่ใช่อยู่แล้วอะแล้วแบบมา
ครับ
caster อะคือเวลาใช้คำว่า caster พี่จะนึกถึงแบบแฮร์รี่พอตเตอร์อะ cast แปลว่าร่ายมนต์ใช่ไหมแล้วแบบ
อ๋อ
caster เหมือนแบบกูมีพลังวิเศษอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ผมนี่ไปเปลี่ยนชื่อรายการเลย
เออใช่ก็แบบถ้าจะให้พูดก็น่าจะเป็น
ไปเปลี่ยนชื่อรายการ
commentator น่าจะเท่กว่าแต่มันยาว ไม่ก็ เกมเมอร์เออชอบเกมเมอร์คำเนี้ยน่าจะเท่กว่าแต่เกมเมอร์มันจะไปสับสนกับคนที่นั่งเล่นเกมทั้งวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมเออ
อีกอย่าง
talker อันนี้แม่งอยากกับตัวเหี้ย
ทอกเกอร์
อันนี้ก็พี่เลือกอีก
ทอกเกอร์
ใช่ไหม
อีกอย่าง caster นี่
แต่ก็เจ๋งดีชอบใช่ไหม
ผิดหลักไวยากรณ์ด้วยอีกอย่างหนึ่งนะฮะ มันผิดหลักด้วย
ก็ cast มันก็ถูกอยู่แต่มันพิลึกสำหรับสายตามันอารมณ์พี่มันบอกอะทุกอย่างมันตามอารมณ์ <laughs> ก็บอกนะ
แต่ถ้าไปบอกกับฝรั่งว่าคุณเป็น caster ใช่หรือไม่เขาจะไม่รู้เลยว่าคำว่า caster เนี่ยมันคืออะไรนะฮะเพราะว่ามัน
caster เขาเออเขาคงไปนั่งหามันแปลว่าอะไรล่ะ
ไม่มี ไม่มีเหมือนกัน <laughs>
เออ
มันไม่มีในฝรั่งเลยนะฮะ
ใช่ป่ะ
โอเคครับ
ก็เหมือนแบบ ครับไม่พูดละเดี๋ยวยาวครับผม
<laughs> แล้วแนวเกมที่พี่ชอบฮะ
อย่างเกมที่พี่ชอบเหรอ ก็ มีสองอย่างก็คือขอให้เป็นอินดี้ก็ส่วนใหญ่จะเล่นหมดอะแต่ว่าถ้าชอบเป็นแนวจริงก็พวก Survival ไม่ก็เล่นกับเพื่อนครับ Multiplayer
อ่า
Survival ชอบมากเลยอืมแต่ขออินดี้เหอะอินดี้มาเล่นหมดอะ
อืมเพราะฉะนั้นพี่
ไม่ชอบเกมดังๆ
เห็น
ใช่
พี่บีมเขาบอกว่า channel พี่บีมอ่ะเป็นพวก channel รวมเกมส่วนของคนอื่นอ่ะจะแบบแยกๆกันไปอย่างของพี่จะเป็นอินดี้ของนู่นนี่นั่นจะแยกๆกันไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ อืมใช่น้องเคยมีอารมณ์แบบประมาณว่าเพื่อนแบบเอาคอมไปโรงเรียนอะแล้วเพื่อนมานั่งเล่นคอมอะเฮ้ยกล้อง
อืม
Steam มีเกมอะไรมั่งวะแล้วก็แบบ100กว่าเกมอะมาไล่เลื่อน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 ดูกล้องอันนี้มันเกมเหรอวะ <laughs> แล้วก็แบบคือมันอินดี้เจือนจนแบบเพื่อนไม่รู้จักสักเกมแบบกล้องถามจริงไอ้พวกนี้เกมหมดเลยเหรอวะเออก็เกมหมดทำไมกูไม่รู้จักสักเกมเลยวะอารมณ์ประมาณเนี้ยน้องคือเกมแต่ละเกมเหมือนหยอดตังค์บริจาคคนขอทานอ่ะ10 บาท20 บาท30 บาทอย่างเงี้ยเออ เป็นเกมถูกๆที่แบบ กูซื้อมาเล่นเหรอวะทุกวันนี้นั่งดูแบบ กูซื้อมาทำไมวะเนี่ยทุกวันนี้เหมือนบริจาคตังค์มากเลยอะคือแบบ <laughs> มันก็เลยอินดี้ไงชอบเล่น
เกมพวกนี้เกมพวก
นะ
GameINDY มันไม่ค่อยมีคนนิยมเล่น
ใช่พี่ใช้คำอธิบาย GameINDY ว่าอะไรนะ GameINDY คือเกมดีที่คุณยังไม่เคยเล่น ประมาณนั้นอ่ะ
อืม
อืมใช่
ใช่แต่อินดี้จนดังก็นี่ไง
อะไรอะไร
Minecraft คือแทบไม่เรียกว่าอินดี้แล้วนะ แค่แนวมันอินดี้เฉยใช่คือแต่ก็ค่ายก็ถือว่าเป็นอินดี้อยู่พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคำว่าอินดี้คืออะไรเพราะมันก็แล้วแต่อารมณ์อยู่ดี
มันเริ่มเป็นทางการแล้ว ครับผมแล้วคลิปแรกที่คลิปแรกเกมแรกคลิปแรกเลยคือเกมอะไรฮะ
ครับ Minecraft ครับ
ไม่ครับโดด
สมัยไอ้บีมกล้องถ่ายแทนดิอันนั่นแหละ
นั่นแหละ
โคตรกากไปนั่งดูตัวเองภาคแล้วแบบอ๋อไอ้เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยทำอะไรของเด็กน้อยเหรอประมาณนั้นอ่ะ
<laughs> อ๋อ
<laughs>
แล้วตอนเนี้ย
อืมตัดต่อก็ไม่ตัด ครับ
คลิปที่ much view หรือ วิวมากที่สุดใน channel ในตอนเนี้ย channel ใหม่นะฮะ
ครับ
คือคลิปอะไรครับ
อินาซึมะอีเลเว่นครับน้อง กูรับได้ กูยอมเลยกูยอมเลยสงสัยต้องเอาทีมสุดยอดอะผมมาแข่งเดียวแล้วว่ะแม่งไม่งั้นชิบหายอย่าให้มันอย่าให้มันโอ้โหแล้วมึงวิ่งกลับมาทำไมแล้วคือ <laughs> เป็นเกมที่กูไม่ได้ซื้อเกมที่กูไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยแต่ก็มีคนดูเพราะมันแบบอารมณ์เหมือนมันตีตลาดเด็กที่ดูอนิเมะด้วยมั้ง
อ๋อ ใช่ครับ
ใช่แล้วก็แบบ
เด็กดูเยอะ
เขาบอกว่าชอบพี่ภาคแต่ถามว่าชีวิตจริงพี่ภาคบอลเป็นไหมพี่ก็ไม่เป็นชอบมั่วชอบภาคแบบ
มั่วๆเหมือนกันนะ
ปัญญาอ่อนน่ะเออเตะเข้าโกตัวเองอะไรเงี้ยแล้วแบบเด็กดูแล้วแบบเฮ้ยมึงทำอะไรวะอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยชอบดูกัน
อืม ครับผม
ครับ
โอเคครับต่อไปเป็นคำถามจากทางบ้านซึ่งช่วงนี้มันเพิ่งมาใหม่
โอ้มีทางบ้านด้วยเว้ย
เออแต่ทางบ้านแล้ว
อะไรถาม
จะบอกว่าทางบ้านเนี่ยก็คือผมเองอะ <laughs> ไม่มีคนอื่นหรอก <laughs> คือผมถามเอง
ฮะ
คำถามแรกเลยครับพี่มีแฟนยังครับ
อ่าเคยมี
ผมก็อยากจะถามเลย
เคยมีปีที่แล้วมีปีนี้ไม่มี
อ่ะ แฟนไปไหนอ่ะ
ฮะ แฟนไปไหนไป
<laughs>
ไปแอลเดี๋ยว ไม่เลิกแล้วเลิกกันแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ก็แฟนมาจากแฟนคลับนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าพอไม่เข้าใจกันก็เลิกแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไร
ครับ
ง่ายได้
แล้วความรู้สึกที่โดนจิ้นกับพี่บีมอะฮะเป็นไงบ้างครับผม
ก็เป็นคงเป็นความรู้สึกเดียวกันกับที่บีมคิดนั่นแหละ
บีมมันเฉย
ก็
เฉยเฉยๆ
ชินแล้ว
อืม
คือพี่ไม่ใช่คนเกลียดอะไรพวกนี้นะแต่บีมันเออบีมันเฉยๆแต่พี่ เออเฉยๆก็ได้เว้ย
จากสัมภาษณ์เขาที่แล้วนะครับบีมเขาฝากไว้ว่าถ้ามี fan art คนไหนนะฮะเป็นนักวาดจริงๆนะครับช่วยวาดแบบ พี่บีมเป็นผู้หญิงนะฮะแล้วก็ไปวายกับใครก็ได้วายกับก้องย่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกไว้
ก็ พลาดแล้วพลาดแล้วมึงทำอะไรของมึงมึงพลาดแล้ว
<laughs> คลิปออกก็รู้อะ <laughs> โอเคครับ
ครับ
มาคำถามที่สามครับความรู้สึกเมื่อตอนที่ channel เก่าอะฮะ หายไปเลยฮะ รู้สึกเป็นไงครับ
ความรู้สึกเมื่อ channel เก่าหายไปเลยเหรอครับ คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบเงียบอะมันไม่ใช่เสียใจคนเราเวลาช็อกมากๆมันจะไม่เสียใจใช่ไหม สิ่งที่พี่ทำแบบพอ channel หายปุ๊บอะสิ่งที่พี่ทำคือกด start menu แล้วเปิด Photoshop ขึ้นมาแล้ววาดโลโก้ใหม่เลย
อ๋อ
อย่างแบบคือแบบยังนั่งค้างอะคือไม่ได้คุยกับใครเลยอะแล้วแบบฮะหายแล้วเหรอแล้วก็เปิด โอ้ ไปพะคนเคาะประตู ครับมาแล้วครับ
โอเคครับ
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ตะกี้ถึงไหนนะ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
<laughs> เออตะกี้ทางโน้นถึงไหนนะ ลืม
อ๋อ แนวถูกปิดทำไงใช่ไหมก็
อ๋อเออใช่ใช่
อ่า
เออวาดโลโก้ใหม่เลยโอ้แป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวมา โคตรเงิบโอเคครับ
โอเคครับ
กิจการเยอะกิจการเยอะน้องเนี่ยแบบกูต้องตัดตรงไหนออกว่าเออช่างแม่งเถอะ
<laughs>
ครับ
โอเคครับแนวปิดฮะแนวปิดแนวปิด
เอาถึง แนวปิดแนวกูยังปิดอยู่ใช่ไหมโอเค
<laughs>
ก็แบบวาดโลโก้ใหม่แล้วก็แบบไม่รู้จะทำไงไง
แล้วปิด
พยายามดูความเสียหาย คือเหมือนน้องเดินเดินไปแบบอะไรอ่ะคือแนวปิดเหมือนน้องเดินไปเซเว่นแล้วกลับมาบ้านน้องหายอ่ะน้อง
อืม
<laughs>
<laughs> ฮะ
โอ้ my god
งงเลยอ่ะกูก็แบบงงอ่ะคือน้องคงนั่งกินอาหารที่เพิ่งซื้อมาแล้วก็แบบกูควรทำไงดีวะน้องต้องไป
<laughs>
คือน้องต้องไปแจ้งตำรวจนี้ใช่ไหมก็อารมณ์พี่แหละพี่ก็เลยแบบถ่ายคลิปแจ้งว่าเอ้ยแนวหายแล้วนะสร้างแนวใหม่แล้วนะครับอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็คิดว่ากูจะทำยังไงดีวะ ก็เลยถือโอกาสแบบทำ intro คือทุกอย่างมันต้องทำใหม่หมดเลยอ่ะ
ครับ
ก็เลยนั่งนั่งทำแล้วเวลาเสียใจก็แบบ ก็ นะไม่ค่อยเสียใจอ่ะแต่เวลาจะนอนปุ๊บเนี่ยแบบนั่งร้องไห้
แป๊บ
<laughs> นั่งแบบไม่ใช่ร้องไห้นะนั่งแบบซึมอ่ะพรุ่งนี้กูจะทำอะไรวะเนี่ยคือทุกอย่างมันพลาดอ่ะมันพลาด
อืม อ๋อ
อะไรเงี้ยปรึกษาใครก็ไม่ได้อ่ะใช่ป่ะก็แค่ไปบอกไอ้บีมแล้วบีมก็ช่วยอะไรได้คือทุกคนบนโลกไม่สามารถช่วยอะไรได้
ครับ
ส่งจดหมายไปหา YouTube YouTube ไม่ให้ส่งกูงงมึงสร้างจดหมายมาให้ทำไมวะเหมือนเขียนจดหมายไม่มีตู้อ่ะ เออ
<laughs>
เออมันเขียนจดหมายแล้วก็แบบเอาไปทิ้งลงทุ่งนาคือไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอเคครับ
แต่ก็ต้องยอมรับฮะปิดไปแล้วเริ่มใหม่แล้ว
ปิดไปแล้ว ก็ต้องเริ่มใหม่ฮะดีกว่าของเก่าแล้วตอนนี้
ใช่ อ๋อเหรอก็โอเคก็ดีใจอยู่แต่ซับก็ยังไม่ถึงไม่ค่อยแคร์อะไรตอนนี้
โอเคครับแล้วก็คำถามที่สี่ครับคำถามสุดท้ายแล้วข้อ
เอ๊ะ
คือแบบมีคนก๊อป channel พี่พี่คิดยังไงครับ
มีด้วยเหรอ
มีด้วยฮะไม่ตอนนั้นก็ถามพี่บีมไปแล้วถามพี่พี่ถามพี่มั่ง
อ๋อ มันมีก๊อปกับแรงบันดาลใจถ้าแรงบันดาลใจพี่ดีใจมากเลยคือมันมีแนวหนึ่งที่แบบมีแรงบันดาลใจมาจากMunGamer ก็แบบเอ้ยดีใจเว้ยเราเป็นแรงบันดาลใจใครให้ด้วย
อืม
เออแต่ว่าถ้าก๊อปนี่แบบ เงิบมันมีคนก๊อปจริงๆแหละ
เหมือนน่ะ มันเหมือนแต่มันไม่ใช่
ก๊อปจนเหมือนเลยเหรอ
มันเหมือนนะฮะโลโก้คล้ายๆกันเลยอะเปลี่ยนสีนิดนึง
อ๋อ ก็ปล่อยเขาทำไปคืออย่างน้อยเขาก็เปลี่ยนสีละคือพี่ก็ไม่ได้ดังอะไรมากไงคือการก๊อปไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เขาดังขึ้นมากเท่าไหร่ก็ปล่อยเขาทำไปแต่ถ้าเขาดังมากกว่าเท่าไหร่อ่ะเรามีคุยกัน ถ้าเขาดังมากกว่าเราคุยกันแน่ๆ
<laughs> เคลียร์
อืม
โอเคครับ
ครับ
คำถามต่อไปนะฮะอันนี้ไม่ใช่คำถามทางบ้านแล้วต่อไปเป็นคำถามที่อยู่ใน list โอเคครับ
ใน list ทำไมทางบ้านมาตรงกลางวะเออโอเค
ก็คือ 10K อะตอนที่ได้10,000 Subscribe ตอนแรกเลยครับตั้งแต่แนวเก่าเลย
ครั้งแรกเหรอ
รู้สึกฮะ เงียบๆเหมือนกันป่ะ
รู้สึกเหรอ รู้สึกโอเคอ่ะคือมันเปลี่ยนหลักอ่ะก็เอ้ยเจ๋งว่ะแต่แบบรู้สึกไม่ค่อยดีเพราะตอนนั้นบีมันยังไม่ถึงหมื่นเลยก็เลยรู้สึกว่าเออเราคือปกติเวลา sub นำมันรู้สึกไม่ค่อยดีตลอด เพราะว่าเราไม่ใช่คนเริ่มต้นไม่ใช่คนอะไรใช่ไหม
อ่ะ อืม
เออแต่ว่าเออพอหมื่นหมื่นมาด้วยกันก็โอเคอะแนว แนวปีดเปิดใหม่ก็ดีนะมันจะได้เริ่มใหม่
อ๋อ
แต่แบบ หมื่น sub มันไม่ได้เลยกินอ่ะแต่ช่วงนั้นนี่คือแบบถ้าช่วงนั้นมันนัก cast อย่างน้อยไงหมื่น sub ก็รู้สึกว่าเออเราเริ่มอยู่แนวหน้าแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยแต่ตอนนี้ได้แบบหมื่น sub นี่น้อยใช่ไหม ไปเห็นแบบ30,000 40,000เยอะแยะจะตายไปก็เลยแบบ ไม่ค่อยดีใจอะไรมากละ
ครับ แล้วโปรเจกต์ที่พี่กำลังทำตอนนี้ฮะโปรเจกต์อะไรครับผม
ตอนนี้เหรอครับ Minecraft Diversity ครับ เรตติ้งแบบรุนแรงมากเพราะว่าการตัดต่อที่แบบตามอารมณ์ The Sims ด้วย
<laughs>
The Sims ก็แบบอันนี้ตามอารมณ์จริงๆอ่ะอยากตัดก็ตัดอะไรเงี้ย คือพี่ชอบนะชอบทำโปรเจกต์ที่มันอย่างนี้แหละแต่มันยากเนี่ยพี่ยังนั่งตัดต่ออยู่เลย3 วันแล้วยังไม่เสร็จเลย เน้นคุณภาพไว้ก่อน
อืม เออแล้ว
ครับ
ไอ map diversity นะฮะมันมีให้สุ่มมันมีที่ให้สุ่มให้แล้วจริงๆผมไม่เจอแล้ว
อ๋อ เครื่องสุ่มด่าน
มันมี
เหรอ
มันมีของมันอ่ะมันมีอยู่แล้วครับ
อ้าว
มันที่เขาบอกคอมเมนต์ด้านล่างอะมันมีจริงๆฮะผมไปเจอมาแล้วเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
จริงๆมันมีให้เพราะเห็นว่าฝรั่งหลายคนเขาก็แบบสุ่มโดยใช้วิธีการแบบมั่วๆกันเต็มไปหมดนะฮะ ก็เลยทำขึ้นมา
อ๋อเหรอ อ๋อกรรม ไม่เอาอ่ะ
<laughs> ใช้ของเราดีกว่า
ก็เครื่องสุ่มก็เป็นเครื่องสุ่มไปดิแต่เครื่องสุ่มของพี่คือ Shoot of Justice อ่ะ มันคือเครื่องสุ่มแห่งความยุติธรรมอ่ะยุติธรรมแบบวิธีของกูกูจะสุ่มอย่างเงี้ยน้องคือก็ไม่เป็นไรถึงแม้เครื่องสุ่มมันจะมีแล้วแต่น้องดูแล้วกันพอหลายผ่านไปหลาย
<laughs>
part เรื่อยๆเนี่ยน้องจะเห็นฉาก map หลักอะเปลี่ยนไปเพราะว่าพี่เนี่ยทุกครั้งที่ผ่านด่านไปด่านหนึ่งอ่ะพี่จะเปลี่ยนไปครีเอทีฟแล้วก็ตกแต่งด่านนั้นให้เหมาะกับด่านที่เพิ่งผ่านมาอย่างเงี้ยอย่างเช่นด่านแรกที่พี่เล่นเป็น arena ใช่ไหม เออพอเล่น
ใช่
arena เสร็จปุ๊บพี่ก็เสก villager มาหนึ่งตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งชื่อมันว่า trader อ่ะ เป็นคนที่ขายของอยู่ชั้นบนอ่ะใน arena
ครับ
เป็นคนที่แลกเพชรอ่ะก็แบบทำให้แบบเหมือนทุกด่านมารวมๆกันอ่ะอยู่ที่ห้องหลักอะไรเด่นจากด่านนั้นเราก็ดึงมาห้องหลักคือพยายามสร้างรายการให้มันดูแตกต่างอ่ะเพราะว่า diversity คือพี่ยอมรับว่าพี่เป็นคนทำอะไรช้าไม่ตามเทรนด์มาแล้วแต่อารมณ์ไงแล้วคือไม่ว่างด้วย diversity เนี่ยแพ้แนวหลักนี่แบบ แนวใหญ่ๆที่เป็น Minecraft อะแค่ไปเป็น10รายการแล้วอารมณ์แบบน้องมาคอมเมนต์ ผมดูแล้วนี่ครับ ผมดูจากรายการนี้มาแล้วนะผมดูจากรายการนู้นมาแล้วนะคือไม่รู้จะมาบอกพี่ทำไมพี่ไม่ใช่สถานีตำรวจอะไร <laughs> มาบอกกูทำไมวะพี่ก็เลยพยายามทำให้มันแตกต่างน้องเขาจะได้ดูได้อีกรอบอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมมาฝากถึง channel ของพี่หน่อยดีกว่าครับผมว่าคนดูรู้สึกยังไงมั่งครับอะไรอย่างนี้
ครับ อ๋อ
ฝากถึง channel
ก็ คนดูไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่าคนดูหลักๆส่วนใหญ่เป็นเด็กไม่ก็คนที่ชอบความแบบ ชอบคนบ่นน่ะเพราะพี่เป็นคนบ่นเยอะมาก
มัวๆอ๋อ
คือเออก็แบบตอนนี้นี่เมื่อก่อนนี่แบบเขาบอกเอ้ยรายการนี้ดีว่ะอินดี้สนุกตอนนี้เขาเปลี่ยนละเฮ้ยรายการนี้บ่นดีว่ะแบบบ่นเยอะจังเลยว่ะคือมันชมกูเหรอวะบ่นแบบพี่เป็นผู้พี่ที่บ่นและน่าฟังที่สุดเลยคือกูไม่ได้ลงเสน่ห์อะไรไว้นะคือบ่นและน่าฟัง
<laughs>
แต่บางทีพี่ก็มีขีดของพี่แบบเกินขีดอย่างเงี้ยคือบ่นบ่นมากจนเหมือนด่าอย่างเงี้ยเออแต่พี่ก็ตัดทิ้ง ก็แบบน้อง ใครที่ชอบดูก็ดูเตอร์ถ้าไม่ดูก็ คือไม่ได้แคร์ dislike นะแต่อย่าให้ dislike แล้วแบบบอกนี่ไงใช่ป่ะเวลาเราโดนคน dislike เราก็อยากรู้ว่าเขา dislike เพราะอะไรใช่ไหม
ครับ
ก็บอกมาเหอะคือพี่เป็นคนเถียงก็จริงแต่แบบข้อไหนที่เราเถียงกลับไม่ได้มันก็แบบ ไม่ได้อ่ะ
อืม
เออใช่เพราะรายการรู้ว่าชอบบ่นแล้วมีอะไร แย่เออ
งั้นขอสามคำให้กับ channel ให้กับคนดูใน channel ตัวเองหน่อยครับสามคำ
สามคำให้กับ channel พี่เองเหรอ
อืม คนดูทั้งหมด
อืม มาดูทั้งหมด อ่าอารมณ์กู
<laughs> อารมณ์กู
แค่นี้แหละครับ
โอเคครับขอบคุณพี่ Kongyay จาก MunGamer One for Everything มากครับผม
<coughs> ครับ
โอเคครับสำหรับ
ครับขอบคุณครับน้อง
ใครที่ยังไม่ Subscribe นะก็ฝาก Subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็มันจะมีการสัมภาษณ์ของเก่าๆของบีมซ่าแล้วก็ของFillyKung อะไรเต็มไปหมดนะฮะก็ฝากไปดูด้วยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe นะฮะแล้วก็แชร์ให้คนอื่นดูด้วยครับ
ครับ ครับ
สำหรับ
ไลฟ์เดี๋ยวนี้เอ้ยไลฟ์
<laughs> ไม่ใช่ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ เอ
มันเหมือนกูตบมือคนเดียววะ
ลืมกดถ่ายอะดิ น้ำตากูนี่เออเลย
<laughs>
ลืมกดถ่าย